สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
คณะสงฆ์วัดบางนางเกรงและพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคลแด่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ที่ศาลาสามัคคีธรรมวัดบางนางเกรง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ คณะสงฆ์วัดบางนางเกรง นำโดยพระครูวินัยธรไมตรี ฐตเปโม เจ้าอาวาสวัดบางนางเกรง พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ แก้วเสนา นายอำเภอเมืองสมุทรปราการ นายวิทม สมใจ นายก อบต.บางด้วน นางสุนี สมใจ รองนายก อบต.บางด้วน นางนิภา สืบสำราญ เลขานุการนายก อบต.บางด้วน นายสมยศ เต็มนา ไวยาวัจกร ตลอดจนคณะกรรมการวัดบางนางเกรง และพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี